ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวง สิบสอง ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีมิถุนนะคะ คำทำนายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เอ่อ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบก็ดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Cups ค่ะ ตามด้วย Chariot ค่ะ แล้วก็ไพ่ Hangman ค่ะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ เอ่อ ดูจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มองมองว่าความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีความไม่ชัดเจนก็ได้นะ เออ หรืออาจจะมีความแบบครึ่งครึ่งกลางๆ มีปัญหาในเรื่องเดิมๆนะคะ เอ่อ อย่างคนมีคู่เนี่ยค่ะ อืม มักจะทะเลาะกันเรื่องเดิมๆ เออ แก้ไขปัญหาได้สักพักหนึ่งนะคะ เรื่องเดิมก็เกิดขึ้นมาอีก ทำให้เรารู้สึกปวดหัวมากเลยค่ะ อืม นะคะ แบบนี้นะคะ หรือเวลาที่คุณจับอะไรเขาได้ คาหนังคาเขาเลย เออ มีหลักฐานแล้วนะคะ เออ พฤติกรรมอันเนี้ยคือรับไม่ได้เด็ดขาดนะ พอคุณบอกไปอย่างนี้นะคะ เขาก็ยังคงแบบยืนกระต่ายขาเดียวค่ะ ว่าเขาเนี่ยไม่ผิด เออ ไม่จริง สิ่งที่เกิดขึ้นที่คุณเห็นนะคือภาพลวงตาหรืออะไรแบบนี้นะคะ เออ มันอาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้นะ อืม ส่วนไพ่ใบนี้นั่นหมายถึงว่าตัวคุณเนี่ยมักจะให้โอกาสเขาค่ะ แม้กระทั่งเขายืนกระต่ายขาเดียวแล้วนะคะ เขามีความห่างออกไปจากคุณแล้วนะคะ คุณก็ยังคงรอคอยเขานะคะ ยังคงให้โอกาสเขา คือใจอ่อนนะว่าง่ายๆ ใจอ่อนนะคะ อืม นะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ หรือแม้กระทั่งความคิดความอ่านค่ะ คือมีอะไรที่ต่างกันเยอะ อย่างเวลา เวลาคุณดูข่าวเนอะ เวลาคุณดูทีวีอย่างเงี้ยค่ะ คุณมีความคิดเห็นแบบนี้อะไรเงี้ย แต่เขามักจะแย้งคุณตลอดเลยค่ะ ไม่ใช่ ไม่จริง สิ่งที่เธอคิดน่ะ มันผิดหรืออะไรแบบนี้ค่ะ อืม นะ ช่วงแรกๆกวางก็คิดว่าคุณก็เอออห่อหมกกับเขาเหมือนกันเนอะ เออ สงสัยจะจริง ความคิดเขาจะดีเนอะอะไรเงี้ย แต่สักพักอ่ะ มันเยอะ มันบ่อยมาก จนเรารู้สึกแบบ เออ ต้องเก็บเอาไว้อ่ะ เออ นะคะ ไม่พยายามแบบเก็บข่มอารมณ์ไว้ ไม่ระเบิดออกมาก็ได้นะ อ่ะ มาดูไพ่ต่อนะคะ ว่ามีไพ่อะไรบ้างนะคะ มีไพ่สามเหรียญค่ะ Hierophant นะคะ เราก็ตามด้วยหนึ่งดาบนะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภก็ได้นะ หรือว่า รู้จักผ่านทางเพื่อนค่ะ คนคนนี้ รู้จักผ่านทางเพื่อน ผ่านทางคนกลาง มีรุ่นพี่แนะนำให้รู้จัก มีรุ่นน้องแนะนำให้รู้จักแบบนี้นะคะ หรือณตอนนี้ค่ะ คุณกับเขาเนี่ย ลดสถานะลงมาก็ได้ เมื่อก่อนอาจจะเป็นแฟนกัน แล้วลดสถานะมาเป็นเพื่อน อืม แบบนี้ก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย บางที ความรักเนี่ยมันอาจจะลดน้อยลงไปแล้วเนอะ อืม แต่บางคนเนี่ยอาจจะเป็นต้องต้องอยู่ อาจจะมีเรื่องภาระผูกพันค่ะ เรื่องของลูกนะคะ เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจต่างๆแบบนี้ค่ะ เออ นะ เรื่องของธุรกิจที่ยังคงต้องดูแลด้วยกันนะคะ ทำให้ไม่สามารถแยกจากกันได้ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือทำใจยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เออ นะคะ เออพยายามเข้าใจในตัวเขาว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะ เออ เป็นคนทัศนคติแย่ๆบ้งๆแบบนี้แหละ เออ นะคะ อยู่ได้ เออ ประมาณเนี้ย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Hierophant นะคะ ไพ่ Hierophant คือไพ่พระเนอะ คือคุณเนี่ยใจเย็นมากเลย <laughs> กวางดูไพ่กองนี้นะคะ ชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ใจเย็นสุดๆเลยนะคะ พยายามเรียกตัวเองว่าแม่พระพ่อพระได้เลยอ่ะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เอออยากจะตัดไหมความคิดว่าคุณก็อยากจะตัดละ เออ อยากจะตัดความสัมพันธ์นี้ออกไปเลย แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย มันก็อาจจะทำไม่ได้เลย เดี๋ยวนั้นมันไม่สามารถที่จะดีดนิ้วแล้วก็ทำได้เลยนะคะ แบบคิด เออ คิดวันนี้แล้วพรุ่งนี้เดินไปบอกเลิกเขาอย่างเงี้ย มันก็ดูกระไรอยู่เนาะนะ ดังนั้นอ่ะ มันอาจจะเป็นได้แค่ความคิดอะค่ะ ที่คุณอยากจะตัดเขานะคะ หรือบางทีอ่ะ ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยอาจจะหมายถึงในเรื่องของปัญหาค่ะ ปัญหาเดิมๆที่มันเกิดขึ้น ไม่เป็นไร ฉันตัดเองก็ได้ เออ ฉันตัดเอง ฉันไม่คิดละเรื่องนั้นน่ะ เออ เธอจะทำอะไรก็เรื่องของเธอแล้วแต่เธอเลยนะ เออ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อืม นะคะ คือไม่คิดอะไรมากอ่ะ อืม นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่สามถ้วยนะคะ แล้วก็สิบไม้ค่ะ แล้วก็ Magician นะคะ มาคิดว่าไพ่ชุดนี้มาบอกในเรื่องของทางออก เออ นะคะ ถ้าตอนนี้คุณมีความรู้สึกหนักอกหนักใจอยู่กับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ บางทีเราอาจจะต้องหาปาร์ตี้ค่ะ <laughs> เห็นไหมมันเป็นไพ่แบบการเฉลิมฉลองค่ะ เออ แล้วช่วงเทศกาลกำลังจะมาแล้วเนอะ เออ เราก็ไปเฉลิมฉลองกับเพื่อนก็ได้ ทำอะไรที่เราไม่ต้องแคร์เขาบ้าง เพราะก่อนหน้านี้กวางดูไพ่มีทั้ง Queen of Cup Hierophant คือคุณค่อนข้างที่จะใส่ใจเขานะคะ เออ ดูแลเขาอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้กลับมาดูแลตัวเองบ้าง กลับมาถามว่าตัวเองอ่ะต้องการอะไรเธอจ๋า อืม เออ บางทีเนี่ยคนคุณอาจจะคบกับเขามาเป็นระยะเวลานานละหนึ่งปีสองปีเนี่ย เออเมื่อก่อนคุณเป็นคนที่ชอบอยู่กับเพื่อนฝูงมากเลย ชอบปาร์ตี้ โอ๊ยไปคลับอะไรแบบเนี้ยนะคะ เออแต่พอคบกับเขาเนี่ย คุณไปปาร์ตี้น้อยมาก แทบไม่ได้เจอเพื่อน แทบไม่ได้คุยกับเพื่อนเลย บางคนเลี้ยงลูก เป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านไปนะคะ เนี่ยไพ่บอกว่าถึงเวลาแล้วให้วางสิ่งต่างๆเนี่ยลงไปนะคะ แล้วเราไปสังสรรค์บ้าง เข้ากลุ่มบ้างอ่ะคุณอาจจะไม่ชอบปาร์ตี้เนาะ เออช้อปปิ้งก็ได้ค่ะ ถ้ามีเงินเหลือ เออไปช้อปปิ้งก็ได้ค่ะ เสียใจก็ไปซื้อเครื่องสำอางบ้าง แต่งตัวบ้างนะคะ อืม เปลี่ยนลุคเปลี่ยนโฉมบ้าง ไหนๆปีใหม่แล้วก็ New Year New Me เนาะ เออเลิศไหมอ่า นะคะ เนี่ยกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ไพ่ Magician นั่นหมายถึงว่า สิ่งที่เราเลือกเนี่ย สิ่งที่เราคิดเนี่ย มันจะต้องมีประโยชน์กับตัวเรา มันต้องเอื้อคุณประโยชน์กับเรา ถ้าสิ่งที่เราทำแต่ละอย่างเนี่ย เอื้อให้กับเขา เอื้อให้แต่เขา มันไม่มีความสุขอะค่ะ อืม นะคะ อันนี้คือสถานการณ์ในช่วงนี้เนาะ แอบเนี่ยกวาง <laughs> ทำไมติดเหนือล่ะ เออ เดี๋ยวกวางจะขอไพ่ทิศทางความรักความสัมพันธ์นะคะ เออ ว่าเผื่อจะดีขึ้นไหม จะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมนะคะ มีไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ ตามด้วย Strength ค่ะ นะคะ เก้าไม้ค่ะ อืม แล้วก็ห้าดาบค่ะ อ่า แล้วก็ King of Pentacles ค่ะ อ่า มี King แล้วก็มี Queen นะคะ แล้วก็ถือแบบเดียวกันด้วย ถือเหรียญเหมือน เหมือนกันด้วยนะคะ เอ่อ บางคู่บางคนเนี่ย คุณอาจจะไม่รู้สึกตัวก็ได้นะ ว่าตัวคุณนั้นน่ะ มีนิสัยคล้ายกับเขา มีนิสัยคล้ายกัน เออ นะ บางทีมันก็คล้ายกันเกินไปไง เออ อย่างเช่น เออ คล้ายกันเกินไปมันก็ไม่ดีไง อย่างเช่นเนาะ เออ สมมุติว่าคุณเนี่ยเป็นคนขี้งอน อืม ถ้ามีอะไรแล้วก็ไม่ค่อยง้อนะคะ ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนขี้งอนเหมือนกัน เนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเรื่องที่ทะเลาะกันมายังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกเนี่ย แล้วงอนกันทั้งคู่เนี่ย จะเป็นยังไงเกิดขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น ก็ต่างคนต่างไปนะเธอ เออ เนี่ยคือมันเหมือนกันเกินไปนะคะ อืม เนี่ยแบบนี้นะคะ วางมองว่าตัวคุณนั้นเนี่ย เอ่อ ทุ่มเทให้กับเรื่องต่างๆมากๆเลยนะคะ อยากให้กลับมาทุ่มเทตัวเองด้วยนะคะ กลับมาดูแลผิวพรรณหน้าผมตัวเองเนาะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ ถามว่าทิศทางความรักในเดือนนี้จะเป็นยังไง กวางมองว่าก็ยังขาดกันไม่ได้นะ ถ้าคุณห่างกันไปอ่ะ เขาก็จะติดต่อกลับมานะ ถ้าตอนนี้งองแงงงองแงงทะเลาะกันอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับมา เวลาติดต่อกลับมาของเขาเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้มาขอโทษอ่ะ ว่าสิ่งที่เขาผิดแล้วเขาคงไม่ไม่ไม่มานั่งสาธยายอย่างเงี้ยเนาะเขาอาจจะมาแบบเนียนๆทำเหมือนแบบเออไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากินข้าวกันหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะก็คือเลยตามเลยไปเลยอะไรแบบนี้นะคะอืมก็ ปัญหาต่างๆก็จะไม่ได้รับการแก้ไขแล้วมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาทำซ้ำเหมือนเดิมอีกนะคะนะแล้วก็ไพ่ห้าดาบไพ่เก้าไม้เนี่ยกวางหมายถึงในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเออมันยังคงมีอยู่ อืมนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าเขาอ่ะมีกำแพงกั้นนะเขาก็ยังคงมีกำแพงกั้นอยู่นะเขาบ้างานเขาก็ยังบ้างานอยู่ค่ะ เออแล้วคนเนี้ย King of Cup เอ้ยไม่ใช่ King of Cup สิ King of Pentacles กับ Queen of Pentacles เนี่ย เขามุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของการสร้างฐานะอยู่แล้วดังนั้นฐานะเขาการงานเขาจะต้องมาก่อนเสมอ อืมนะคะถ้าคุณอยากให้คุณเนี่ยเป็น number one กวางคิดว่าอันเนี้ยอาจจะ ไม่ค่อยได้อ่ะ อืมนะคะ แล้วก็การคบกันของคุณเนี่ยนะคะกวางคิดว่ามันยังไม่ได้มีไพ่ถึงขนาดแตกหักเลิกกันทะเลาะกันบูมอย่างเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแค่คือเหมือนกับประมาณว่าต่างคนต่างอยู่อ่ะแต่ก็ยังใช้สถานะคำว่าแฟนกันสามีภรรยากันคนคุยกันแบบนี้ค่ะอืมส่วนคนคุยกันเนี่ย เออที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็อาจจะมีความแบบลดน้อยลงไปเนาะเออความอินความอะไรเงี้ยลดน้อยลงไปแล้วมันอาจจะ ห่างหายกันไปเองก็ได้นะคะนะหรือว่าคุณอยากที่จะมาตามเขาต่อติดความสัมพันธ์นี้ทำได้นะแต่คุณน่ะ จะรู้สึกได้เลยอะว่าเขานั้นน่ะไม่เปิดใจให้คุณร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนเขาเนี่ยมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะเอออาจจะเป็นแนวนี้นะคะอืม อ่ะมาดูต่อนะคะกวางขอดูมุมมองความคิดของเขาไม่ใช่มุมมองความคิดที่เขามีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะจริงจังหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ King of Cups ค่ะสี่เหรียญค่ะ High Priestess นะคะอืมตามด้วยสองถ้วยค่ะ แล้วก็ The Fool ค่ะ เอ่อไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ อันเนี้ย ตั้งแต่แรกนะ เอ่อ กวางคิดว่าในคลิปนี้นะคะจะเหมาะกับคนที่เขาไม่ได้มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะเออนะพอดูจากไพ่เนี่ยมันมีความน่าน้อยใจอยู่นะคะตัวเขาเนี่ยมีความน้อยใจในคุณว่าทำไมคุณต้องจ้องจับผิดเขาว่าเขาเนี่ยมีคนอื่น เออการที่เขาเก็บตัวเงียบมีพื้นที่ส่วนตัว เออมันไม่ได้หมายถึงว่าเขามีคนอื่นเสมอไปฉันแค่เบื่อเธอ <laughs> เอออันนี้ก็ดูแรงไปเนอะฉันแค่แบบอยากจะปลีกวิเวกเฉยๆอยากแค่มีพื้นที่ส่วนตัวทานข้าวคนเดียวช้อปปิ้งคนเดียวโดยที่ไม่ต้องมีเสียงบ่น เออ โดยที่ไม่ต้องแบบ เออมีเสียงแย้งอะไรแบบเนี้ย อืม นะคะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ เออไพ่ขึ้นมาสองถ้วยอะค่ะ อันนี้สามารถแปลในเรื่องของความรู้สึกไปได้เลยนะ ไพ่ขึ้นมาสองถ้วยอะค่ะ เขาก็รักคุณค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่รัก รักคุณเหมือนเดิมค่ะ อืม แต่แค่อยากอยู่เงียบๆบ้าง อยากจะใช้ชีวิตส่วนตัวบ้าง เป็นคู่กันน่ะ ไม่จำเป็นต้องตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋อะเออ เออ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ <laughs> วางอินอะไรหรือเปล่า ไม่ได้อินนะคะ ก็คืออ่านไปตามไพ่นะ อืม เห็นไหมคือไพ่สี่เหรียญนะคะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนเนี่ย เขาบอกว่า ขอเวลาหน่อย ขอเวลาหน่อยได้ไหมนะ ตอนนี้นะ เขาอะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณจริงๆ แล้วก็รักคุณ อยากที่จะรักคุณมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าอยากที่จะมีพื้นที่ส่วนตัว อืม นะคะ ยังหวงความโสดอยู่นะ ยังอยากพบปะเพื่อนฝูงอยู่อะไรแบบนี้นะคะ อืม นะคะ เอ่อ ดังนั้นน่ะเขาขอเวลาหน่อย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่คุยคุยกันอยู่นะคะ กวางมองว่าเขาคนนี้ยังมีความกลัวในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะ อืม นะ การที่เขาสร้างกำแพงเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยมี เอ่อ ปัญหา เรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้เนาะ เออ ทำให้เขามีความกลัวเกิดขึ้น เพราะเวลาเขารักใครแล้วรักจริงแล้วรักอ่อนไหวอะเธอ มีไพ่ King of Cup เนาะ King of Cup เนี่ยมันเป็นธาตุน้ำ เออ ดังนั้นอะเวลาเขาใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย เขาจะใช้อารมณ์สุดๆมากเลย คือรักคืออินมากๆเลยนะคะ ดังนั้นอาจจะต้องให้เวลาเขานิดนึงนะ อ่ะ มาดูในเรื่องของความรู้สึกกันค่ะ ว่าเขาคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ อ๋อไม่ต้องแล้วเนอะ ก็เปิดไปแล้วนะคะ เออ สองถ้วย แล้วก็ เออ มีไพ่ High Priest เนี่ย เออ นั่นแหละ ก็หมายถึงว่าเขาอะรักคุณแล้วก็อินกับคุณนะคะ แต่แค่ขอเวลาหน่อยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่คำแนะนำให้นะคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรกับคุณบ้างนะคะ เขาบอก confusion นะคะ ถ้าในตอนนี้ค่ะ คุณมีความรู้สึกสับสนในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เราอะน่าจะเป็นคนที่ต้องปลีกวิเวกออกมาก่อน เออ ต้องออกมาเพื่อคิดทบทวนในสิ่งต่างๆ ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วหรือเปล่า อืม เรากับเขาเนี่ยเหมือนกันเกินไปจนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยเหรอ เออ หรือตอนนี้เออเขา เออคุณน่ะปรับอยู่คนเดียวแล้วเขาไม่เคยปรับเลยอย่างเงี้ย คุณโอเคกับตรงนี้ไหมอะไรเงี้ย บางทีนะตอนนี้เราอาจจะต้องมานั่งคิดทบทวนค่ะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยใช่กับเราอยู่หรือเปล่า ถึงอาจจะไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยว แต่เขาอาจจะสนใจเราน้อยลง ความรักเราน้อยลงนะ ต่อไปมันจะเป็นยังไงล่ะ เออ บางทีเราอาจจะต้องมาทบทวนตรงนี้นิดนึงนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ เอ่อหมายถึงการป้องกันเนอะอืมเนี่ยมันเป็นรูปหัวใจอ่ะเออเป็นรูปหัวใจแล้วก็มีโซ่นะคะนะ เออบางทีอ่ะที่กวางอ่านไปในสถานการณ์ความรักจำได้ไหมเอ่ยที่ว่าตัวคุณเนี่ยยอมเขามากๆเลยอะค่ะอืมนะโอเคกับเขาทุกอย่างให้โอกาสกับเขาทุกอย่างแล้วเราล่ะตัวเราล่ะ เราเคยให้โอกาสกับตัวเองบ้างไหม เออนะ เข้าใจแหละว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยเรารักเขาก็จริงแต่มันไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะต้องทำ ทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อเขานี่ อืมเราก็ทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามีประโยชน์ต่อเราและเขา ไม่ใช่มีแต่เขาคนเดียวอืมนะคะไปอยู่ในที่ที่เรารู้สึกสบายใจแล้วกันนะคะอันนี้ก็คือไพ่คำแนะนำของคุณนะคะอืมเดี๋ยวกวางไปต่อ มาต่อไพ่ข้อความกันค่ะส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะรายละเอียดที่กวางต้องการก็คือแค่ชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขาก็พอค่ะ เขาอยากขอโทษนะคะที่เขาอ่ะเคยทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกเสียใจนะคะหรือเสียน้ำตา นะคะ อีกอันนึงค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะพยายามทำให้คุณเห็นความชัดเจนของความสัมพันธ์นี้นะคะ ถือว่าเป็นกู้ไซค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ เธอรู้ไหมตอนที่เธอไม่งอแงเธอน่ารักมาก เขาบอกว่าเงี้ยค่ะเออเขาบอกว่าตอนที่คุณไม่งอแงคุณน่ารักมากนะเออคุยกันด้วยเหตุผลนะคะอย่างงอแงกันเลยนะอ่ะกวางฝากไว้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe กวางด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวสามารถจิ้มลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย